ละบ่
เอามาเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่
ฮะ
อ่ะพี่น้องครับ
ก็ได้เอิ้นได้อเนี่ย
ลาละบ่
ซอยจุ
เอิ้นถึงสิมาบ่
ไว้ละ
ลาบก้อยครับลาบก้อยให้เก่า
ได้ก็เอิ้นนะเออ ให้แซ่บแซ่บน้ำกันแน่
เดี๋ยวใส่ต้มตัวนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
นะ อืมเอา
เนี่ยเป็นลาใช่ไหม
ไม่ต้องล้าง
เออเออ
คือใส่เลยเดี๋ยวรอ
ไม่ต้องล้างเลยเอา
ก็ลาอีก
รอสามวัน
กำลัง
ที
เอาลอง
สามวัน
ปรุงครับพี่น้องครับกำลังปรุง
เบิ่งกันนะบาดนี้เออเออลอง
ไม่ต้องล้างแล้ว
เปื้อขนาดนั้นต้องลาอยู่แล้วดับปิ
โอ้โหกินได้เลยอุ้ยสดใส่เลยบัดเนี่ยคันกินได้นะนะไปผักพวกนี้บ่ให้เหลือ
อันนี้
อืมบ่ให้เหลือ
บ่ให้เหลือ กินได้เหมือนเสือชายนี่โอ้โหผมเนี่ย
เชื่อใช้กี่ได้เหมาะ
ช้อนแค่นี้มันไม่พอผมหรอกผมกินดิบไม่ได้ ถ้าสุกมาปุ๊บนี่นะเออโอเค พอได้อยู่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้สุกแล้วล่ะ
ต้ม
ฮะ
สามต้นพอละตะไคร้หั่น
ไอ้ไอ้ต้มเนี่ยต้มใส่ไอ้สุรสยังวะ
ที
ไม่รู้
ยัง
โชโลเนี่ยบ่
เอา
บ่ใส่ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเนี่ย
บอก บอกให้ใส่เกลือก็ใส่แต่เกลือสุรสก็ต้องใส่มั่งดี
เอาละ
เออ
อืม
เออสุรสก็อยู่นั่นนะนี่เนี่ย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 นี่เห็นไหมเออนั่นแหละเอาสุรสใส่นะอย่าไปใส่เกลือเพิ่มอีกนะ มันเหมือนกันนะ มันเหมือนกันนะ อันนั้นใช้ว่าชิมดูก่อน
เนี่ยเกลือไม่ใช่เหรอ
ช้อนหนึ่ง เออชิมดูก่อนช้อนหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยเกลือเนี่ยไหม
น้ำตาลเปล่า
เกลือนี่เนี่ย
อะไร นั่นน้ำตาลเห็นไหมเกลือไปแล้ว
อ๋อนั่นจ้ะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละอย่าใส่ไปเยอะ เอาธรรมดาธรรมดา ใส่เยอะก็
ใส่ไปซอส
ผมร่วง ผมร่วง ทุกอย่างมันมีขนเนี่ยมันร่วงหมดแหละ
ใส่ซอสโชว์ก็พอ
อย่าไปใส่อย่าไปใส่เยอะเออพ่อพ่อเออ
ไม่ต้องใส่เยอะ
เดี๋ยวมันจะร่วง
ใส่ถุงโอ้ยใส่ลิโป้
อ่า
ขนาดไม่ใส่มันร่วงหมดแล้ว ยังร่วงหมดแล้วถ้าขนาดไม่ใส่
เจ๋งเลยอ่ะ
ใส่ชูรสใส่เกลือใส่อะไร
อ่าครบแล้วไง ครบแล้ว รอแต่ปรุง เนี่ย รอแต่ไอมาชิมของโคราช
นี่ใส่ไปได้ต้ม
อืมเป็นไร
โคราช โคราช
ลากมัน
สูตรโคราชโอ้ห่อนเว้ย
เออใส่ปุ๊บ
โอ้ยเนาะไปใส่กระสแมนมันยากเลยจับแขนนั่งนี่นี่นี่จักเมาบ่เมาเห็ดไปทั่วที่ทั่วแดน
ไปชูดไปชูด
ไปไปซื้อพัดลม
อ่ะมาเรื่อยๆเออ
ไปไปซื้อพัดลมอยู่ไอไออันนั้นน่ะ อยู่หมู่บ้านใช่ไหมลินน่ะนะไปซื้อ
ครับพี่น้องฮะกำลังกำลัง
ท่อนท่อนท่อน
เมื่อเช้านี้
ปรุงแล้วพี่น้องกำลังปรุงแล้ว
เอาวะ
นี่ครับกำลังคนพี่น้องโอ้ยน้องข้าวเหนียวจับเลยพี่น้องเอ้ย
เขาไหลครับเพิ่นวะเขาบอกว่าสองพันเขาแกล้งเพิ่นตายแล้วกูเพิ่นวะ โอ้ยเขาแกล้งอะนะพ่อค้าเขาแกล้ง
ตายเนี่ยพาเราตัวนุสาพานะ
เอาสองพันน่ะเขาบอกว่า
พาเราตัวนุสาพาตาย
เออ เพิ่นมาเว้าหลายโพดแบบนี้มันก็เลย
นี่กำลังคนอยู่พี่น้อง
เอาวะสองพันไอ้สุดท้ายก็หาร้อยกว่าบาทนั่นละพัดลม
มาตอนละเอเลยูฮอไอฟาทอละ
เหรอเฮ้ยทำไมอยู่ห้องนั้นน่ะทำงานที่ไหนอ่ะเขาทำงานที่ไหนมา
ทำงานที่นี่แหละ
เหรอ
ที่ไหน
แค่นอนรออยู่เชียว
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมีไงพี่
นอนอ๋อทำงานแบบนอนรอ เอ้ย งานนี่สบายเลยทำงานนอนรอในห้องนี้สบายว่ะอยากอยากจะทำเหมือนกันเลยวะแต่มันมีเงินเดือนป่ะล่ะเงินเดือนมีไหมไม่มีเหรออุ้ยไม่มีไม่เอา ไม่เอาแล้วจะนอนรอตอนไหนก็ได้แล้ว
แล้วไม่ไม่ถ่ายใช้ด้วยล่ะ
ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เนี่ย
เอา ก็ไอ้ชายไม่โผล่หน้ามาใครจะไปถ่ายได้ล่ะอืม
อันนี้ต้องไปตัวเลยนะพี่
ฮะ
ไปตัวหรอปะ
ไหนไม่ต้อง
เนี่ยแหละ
อ่ะใบมะกรูดพอมือแต่ไข่ใส่ใบมะกรูด
นี
สักสอง่อันพอ
แต่ใบมะกรูดพร้อมบ่
หอมๆจังหน่อย
พี่น้องเอ้ยพูดครับครับ
เอาละวะเอาเบิ่งดูสูตรโคราชดิ
สูตรโคราชสูตรโคราชพี่น้อง
มันบ่ต่างกันดอกนะ
ค่อยสูตรโคราชพี่น้องไง
กับสูตรอีสานนี่นะ
พี่น้องเคยกินบ่สูตรโคราช
สูตรอีสานมันบ่ต่างกันนะ
อันนี้ใส่ป่ะ
มันมาต่างแค่ว่าใส่ตะไคร้นี่ละมันต่างหม่องเดียวแหละอืมคันแนวอื่นมีเพิ่มมาปุ๊บนี่นะเออมันสิแตกต่างกันอยู่ ต่างแค่ใส่ตะไคร้คันเอาตะไคร้ออกปุ๊บมันก็เออก็ก้อยธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะพูดถึง
มันมีไข่กี้วะเฮ้ยอันนี้
มีสิ
ไปตัวกี้ไหมตัวดีกว่าไหม
เอา ยังเดี๋ยวกินอยู่กินอยู่
อันนี้ไอ้เป็นเนื้อสดต้มไม่ได้
อืมกินอยู่กินอยู่
เอาเหรอ
กินอยู่กินอยู่ ก็กินไปสิ
มันมีใครกินไปตัวกี้แม่มันนะ
ทำนะ โอ้ยจะรีบร้อนไปไหนล่ะ ฉันก็กินไปเยอะแล้วเนี่ย อิ่มอิ่มหน่อยนะ
แค่มันมี
อืม
ใครกินตัวไปใส่ตัวก็ได้นะมันนะ
อืม ใช่
อืม เดี๋ยวเอาไว้นั่นก่อน บุญมีกินอยู่
แล้วมะกรูดใส่แล้วไม่ได้ไม่คิ้ว ใส่พอ
เออมันเกี่ยวเอา
นิดน้อย
ใส่เข้าไปครนครนหน่อยนึง
อ๋อ
นั่นนะอันนี้พอดีเลยครับ
อันนี้
ดีที่ไม่ใช่บ้านเรา
เอาเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อเว้ยซิมก้อยกันนะว่าเอาซ้ำนี่ก่อนว่านี่เอามาโลดมาโลดใครอยากกินก้อยโคราชมานี่
ถ้าเป็นบ้านชายตายใช่
มาทางนี้ทางนี้ทางนี
เพราะว่าแต่ไม่พอใส่เพื่อได้มี
้
ไม่พอหรอกตัวนี้
มีเยอะ
เออ
มันมาแล้ว
นี่
นี่อ๋อนี่มันเล่านะ
ว่าแล้วก็เสร็จสิ้นนี่
သူပဲမွေသွားမယ်
မွေ
นี่มันเล่า
သူပဲမွေသွားမယ်မွေ
เสร็จสิ้น
ခဏ ကြာချက်ချက်ရမယ်ဒီမွေတော့ကလို့
อืมကနကျွန်တော်မွေမွေသွားသူ
โอเค
တမျိုး ဖြစ်လာတယ်
อืม
เนี่ยคุณคุณ
မျိုးတစ်မျိုး ဖြစ်လာတယ်
အေး
အခုစားမလား
ไอ้โยมไม่ใช่ไอ้ใช่
คุณเราแม่
ลากมันบด
โค
ไป
เอาไปใส่ต้มลากไป
ใส่
ใส่ต้ม
ใส่ต้ม
ใส่ต้มนะ
ทิ้งใส่น้ำ
ไปนะไปใส่
ไปเออไปเลย
นู่น
ใส่นะ
คนไม่ลง
เออ
ไล่ทีนะ.